สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มกั้งให้ดูนะคะ ต้มกั้งสูตรสวีเดนนะคะ สูตรนี้ทำขายได้นะคะ มีดอกผักชีลาวนะคะ มีเบียร์ดำนะคะ หาซื้อตามห้างทั่วไปนะคะ ไม่ต้องไปซื้อร้านแอลกอฮอล์นะคะ มีเกลือนะคะ 200 กรัมนะคะ เกลือแกงนะคะ น้ำตาล 5 นะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปรวมกันกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ต้มจนสุกนะคะ พอน้ำเดือดอย่างนี้ถึงใส่กั้งลงไปนะคะ ปิดฝาไว้ 7 นาทีนะคะ ไม่ต้องไปคนไปอะไรเขานะคะ กั้งที่นี่ราคาสูงนะคะ โลนึงประมาณ 400 กว่าโครนนะเราจำราคาไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าราคาถูกๆนะเราเห็นขายในห้างน่าจะมาจากจีนนะคะ ราคากั้งที่แพงขึ้นอยู่กับแม่น้ำที่เราตกนะคะ แต่แม่น้ำที่เราอยู่นี่ราคากั้งจะค่อนข้างสูงนะคะ กั้งที่สวีเดนนะจะหากินยากนะคะ จะหากินได้ช่วงเดือนสิงหาเท่านั้นนะคะ ประมาณเขาจะเปิดให้ตกประมาณเดือนวันที่ 1 สิงหาถึงสิ้นเดือนกันยานะคะ แล้วคนที่สามารถตกได้ก็ต้องมีใบตกนะคะ หรือเอาบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำนะคะ ถึงสามารถตกกั้งได้เท่านั้นนะคะ ที่สวีเดนเขาจะมีเทศกาลกินกั้งนะคะ ในหมู่บ้านเราก็จัดเทศกาลกินกั้งนะคะ คนในหมู่บ้านก็มารวมกันที่ตรงแม่น้ำนะคะ แล้วก็ถือเหล้าถือเบียร์มานะคะ แล้วก็จะมีกั้งแจกให้กินฟรีนะคะ ใครจะเอาอาหารมาปิ้งย่างเขาก็มีที่ปิ้งให้นะคะ หรือจะเอากับแกล้มมาก็ได้นะคะ คนสวีเดนเวลาทำงานจริงจังนะคะ แต่เวลาเทศกาลต่างๆนะคะ ก็สนุกสนานนะคะ ดื่มกินกันนะคะ แต่คนที่นี่จะเมาไม่ขับนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงฉลองจะเลี้ยงฉลองอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในเขตหมู่บ้านนะคะ เมาไม่ขับนะคะ เพราะค่าปรับเขาแพงนะคะ หรือยึดใบขับขี่เลยนะคะ กฎหมายเขาเอาจริงนะคะที่นี่ เราว่าดีมากเลยนะคะ ถือว่ารับผิดชอบสังคมด้วยนะคะ คนที่นี่เวลาเลิกงานช่วงวันศุกร์นะคะ เขาก็ซื้อไวน์มานั่งดื่มนะคะ วันเสาร์ก็ดื่มกินเป็นเรื่องปกตินะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ เพราะทำงานที่นี่งานหนักจริงๆนะคะ ประหยัดคนนะคะ เขาใช้เครื่องจักรแทนนะคะ แต่ถ้าเราไปเล่าให้คนไทยฟังนะคะ ที่อยู่ที่สวีเดนนะคะ ว่าเราวันศุกร์เราดื่มกินกับสามีนะคะเขาก็จะไปนินทาเรานะคะ ว่าเราเป็นพวกติดเหล้าติดเบียร์นะคะ เราเคยเจอนะคะที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ เขาเอาไปนินทากับเพื่อนฝรั่งลับหลังเรานะคะ แล้วเวลาต่อสัญญาจ้างนะคะ หัวหน้าเขาจะมาโทรถามเพื่อนร่วมงานนะคะ ว่าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วพอหมดสัญญาจ้างนะคะ เราจะต่อสัญญานะคะก็จะเรียกเราไปคุยนะคะ หัวหน้าไม่ต่อสัญญาจ้างให้เรานะคะ แล้วเขาถามเราว่าเราเป็นคนชอบดื่มเหล้าติดแอลกอฮอล์หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เราไม่ตอบนะคะ แต่เรารู้นะคะว่าใครเอาไปพูดนะคะ เพราะเวลาหัวหน้าโทรมาถามนะคะ เราอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะคะ แต่เราไม่เสียใจที่เราไม่ได้งานนั้นนะคะ งานนั้นเราก็ไม่ค่อยชอบที่จะทำนะคะ เพราะว่าเราต้องขับรถไปทำงานหลายที่นะคะ คนไหนขาดเราก็ต้องไปทำแทนนะคะ เราก็ต้องไปทำที่ใหม่ ๆ อยู่เรื่อยนะคะ ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถนะคะ อันนี้มาเล่าบอกเพื่อนๆนะคะ เวลามาอยู่สวีเดนนะคะ เราต้องปรับตัวให้เหมือนคนสวีเดนนะคะ เราจะถึงจะมีความสุขถึงจะอยู่ได้นะคะ หรือว่าอย่าเอานิสัยคนไทยแบบไทยๆเรามาใช้ที่นี่นะคะ มันไม่ดีนะคะ มันทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าอะไรควรทำไม่ทำที่ในสวีเดนนะคะ บางเรื่องก็เป็นเรื่องโกโก้เปิ่นๆของเรานะคะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ